ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทั่วโลกเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยครับคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆไปดูนะครับ วิธีการดูนะครับเบรกหน้านะครับผ้าเบรกหมดไม่หมดดูอย่างไรมีวิธีการดูดูตรงไหนนะครับอ่าซึ่งนะครับโดยปกติแล้วนะครับส่วนมาก อ่าเมื่อเราจะรู้ว่าผ้าเบรกของอ่ารถหมดนะครับเมื่อเราจะรู้ว่าผ้าเบรกของรถหมดนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แล้วนะครับก็คือเอาเหล็กถูเหล็กแล้วนะครับเพื่อนๆเอาเหล็กถูเหล็กไปแล้วนะครับจะมีเสียงดังนะครับเมื่อนั้นเราถึงจะรู้ว่าผ้าเบรกของเราหมดจริงไหมนะครับเพื่อนๆแต่วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปดูนะครับวิธีการ ที่เราจะสามารถทำการตรวจเช็คเบื้องต้นง่ายๆนะครับว่าผ้าเบรกของเราสึกหรอ พอที่จะได้อายุเปลี่ยนถ่ายหรือยังนะครับเพราะว่าคำแนะนำตรงนี้นะครับไม่อยากให้ผ้าเบรกหมดแบบนี้ เพราะว่าถ้าเบรกถ้าผ้าเบรกหมด นะครับถึงขั้นเหล็กถูเหล็กนะครับ จะทำให้จานดิสเบรกของเราเป็นรอยนะครับพอจานดิสเบรกของเราเป็นรอยนะครับเบรกก็จะดังนะครับเบรกดังเบรกสะท้านเบรกไม่อยู่เบรกลื่นนะครับเพื่อนๆการที่เราจะเปลี่ยนจานดิสเบรกนั้นนะครับอ่าก็ถือได้ว่านะครับเป็นราคาที่สูงมากๆเลยนะครับอ่ะนะครับเราไปดูนะครับว่าผ้าเบรกหมดไม่หมดดูแบบที่หนึ่งเราจะดูอย่างไรไปดูกันครับเพื่อนๆ
ครับผมเพื่อนๆครับวิธีการดูผ้าเบรกหมดแบบที่หนึ่งนะครับเราจะดูได้ง่ายๆเลยนะครับให้เพื่อนๆไปทำการสังเกตดูที่ปั๊มดิสเบรกนะครับฝั่งทางด้านหน้านะครับถ้าเป็นล้อหลังก็ดูฝั่งทางด้านหลังเลยนะครับเพื่อนๆนะครับเมื่อเราส่องเข้าไปนะครับนี่นะครับเราก็จะเห็นนะครับว่าแผ่นเหล็กนะครับแผ่นเหล็กมันจะชิดกันกับจานดิสเบรกแล้วนะครับแผ่นเหล็กชิดกันกับจานดิสเบรกแบบนี้นะครับก็ถือได้ว่านะครับผ้าเบรกของเราหมดลงไปแล้วนะครับจริงๆแล้วควรจะมีพื้นที่นะครับมีช่องว่างระหว่างจานดิสเบรกกับก้ามผ้าเบรกนะครับจะมีช่องว่างอยู่ประมาณ หนึ่งมิลลิเมตรโดยประมาณนั้นนะครับเพื่อนๆนะครับอันเมื่อกี้นะครับก็คือผ้าเบรกหมดแล้วนะครับ ถึงอายุที่จะได้ทำการเปลี่ยนถ่ายแล้วเรามาดูตรงนี้กันนะครับของรถคันนี้นะครับเพื่อนๆเบิ่งเอาพี่น้องตามนี้เลยเด้อนะครับ ถ้าเราสังเกตนะครับถ้าเราสังเกตดูดีๆทั้งนะครับก้ามเบรกด้านนอกและก็ด้านในนะครับจะมีช่องว่างนะครับจะมีช่องว่างนะครับเห็นไหมนะครับสันเหล็กนะครับสันเหล็กของก้ามเบรกนะครับมันจะมีช่องว่างอยู่นะครับประมาณสองมิลนะครับสำหรับคันนี้นั่นหมายความว่าผ้าเบรกของเรายังคงเหลืออยู่เยอะเลยนะครับนี่นะครับเห็นไหมนะครับมันจะมีเนื้อ เนื้อเนื้อผ้าเบรกนะครับที่สัมผัสการกันกันกับจานดิสเบรกนะครับส่วนโครงเหล็กนะครับมันจะห่างออกไปนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็คือวิธีการสังเกตผ้าเบรกแบบที่หนึ่งนะครับที่เราจะสังเกตได้ง่าย ๆเลยนะครับเพื่อนๆนะครับโดยการดูที่ล้อนะครับผมเพื่อนๆครับถ้าเป็น รถสมัยก่อนๆนะครับของตระกูลยามาฮ่านะครับไม่ว่าจะเป็นตระกูล วาย ร้อย เบล อาร์ นะครับ เจ อาร์ ที แซด อาร์ วี อาร์ ไอ แซด อะไรพวกนี้นะครับ ถ้าเป็นปั๊มดิสเบรกเก่าๆของยามาฮ่านะครับสังเกตดูนะครับก็จะก็จะมียางตรงนี้อยู่นะครับจะมียางอยู่ที่ข้างหลังปั๊มเบรกนะครับเราแกะยางออกปั๊บนะครับนี่เอามันเปื่อยแล้วนะครับแกะเลยนะครับ พอเราแกะออกปั๊บเราสามารถส่องลงไปแล้วก็เห็นผ้าเบรกได้เลยนะครับเพื่อนๆดูโดยดูผ่านรูตรงนี้นะครับนี่ถ้าเป็นรถรุ่นเก่าๆก็ก็จะออกแบบมาแบบนี้ดีเลยนะครับเราสามารถส่องดูได้เลยนะครับว่าผ้าเบรกของเราเหลือมากเหลือน้อยแค่ไหนนะครับเพื่อนๆนะครับอันนี้ก็เป็นของรถรุ่นเก่าๆนะ ต่อมานะครับเพื่อนๆเรามาดูกันนะครับที่ปั๊มดิสเบรกนะครับโดยปกติแล้วนะครับปั๊มดิสเบรกที่เป็นของแท้นะครับติดมากับตัวรถนะครับโดยนะครับอ่าโดยปกติปั๊มดิสเบรกแท้ที่ติดมากับตัวรถนั้นนะครับก็จะมี mark อ่าบอกตำแหน่งระดับนะครับก็คืออ่าเป็นตัวบอกตำแหน่งระดับน้ำมันนะครับอย่างที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงนี้นะครับขีดตรงนี้ตรงปลายนิ้วผมนะครับโอ้ยมือเบรกส้นกล่องพี่น้องนะครับนี่ขีดตรงนี้นะครับอ่าขีดตรงนี้นะครับก็คือขีดบอกระดับน้ำมันเบรกนะครับบอกนี่ไง นะครับโลนะครับแปลว่าต่ำอยู่แล้วล่ะนะครับโลแปลว่าต่ำนะครับก็คือนะครับถ้าเมื่อไหร่น้ำมันเบรกของเราลดลงมาถึงขีดระดับล่างเนี่ยนะครับ ถ้าเมื่อไหร่น้ำมันเบรกของเราลดลงมาถึงขีดระระระดับล่างนะครับก็ให้เพื่อนๆทำการนะครับเปลี่ยนผ้าเบรกได้เลยนะครับอ่าก็คือ โดยปกติแล้วน้ำมันเบรกของเรานะครับจะไม่ขาดไม่หายไปไหนนะครับน้ำมันเบรกจะลดลงตามความสึกของผ้าเบรกนะครับผ้าเบรกสึกไปแค่ไหนน้ำมันเบรกก็จะลดลงไปแค่นั้นนะครับเพื่อนๆเมื่อไรก็ตามนะครับที่เราทำการเปลี่ยนเบรกนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำการเปลี่ยนเบรกปั๊บนะครับพอเปลี่ยนเบรกปั๊บเราเราอ่า เนี่ยนะครับอ่า ตรงนี้นะครับอ่าถอดไม่ออกสีคาลิเปอร์ติดนะครับเพื่อนๆเมื่อ นะครับเมื่อเราใช้งานไปนะครับผ้าเบรกมันบางนะครับลูกสูบมันจะโผล่ออกมานะครับเมื่อเราใช้งานไปผ้าเบรกบางลูกสูบมันจะโผล่ออกมาเยอะใช่ไหม อ่าเวลาเราเบรกนะครับเราจะใช้น้ำมันเบรกมาดันดันตูดลูกสูบให้มันขยับออกมานะครับดังนั้นนะครับการที่นะครับ อ่าลูกสูบเบรกมันเลื่อนออกมานะครับการที่ลูกสูบเบรกมันเลื่อนออกมาก็เลยทำให้น้ำมันที่อยู่ภายในปั๊มมันลดลงมานะครับเพื่อนๆทีนี้พอเราทำการเปลี่ยนผ้าเบรกนะครับพอเราทำการเปลี่ยนผ้าเบรกเราก็จะ ยุบลูกสูบเบรกหรือว่าดันลูกสูบเบรกกลับเข้าไปนะครับพอดันกลับเข้าไปปั๊บน้ำมันก็จะถูกดันขึ้นมาที่ปั๊มเบรกตัวบนดังนั้นนะครับ เราจะสังเกตได้เลยว่าถ้าน้ำมันเบรกของเรานะครับลดระดับลงไปถึงขีดล่างนะครับก็ถือได้ว่าผ้าเบรกของเราจะหมดแล้วนะครับให้เพื่อนๆทำการเปลี่ยนออกได้เลยนะครับสำหรับผ้าเบรกนะครับเพื่อนๆ ครับทีนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆไปดูหน้างานจริงที่ตัวรถนะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นรถดิสเบรกหน้าทั้งหมดเลยนะครับก็นะครับวันนี้นะครับเรามาดูกันตรงนี้นะครับว่าที่ปั๊มดิสเบรกบนนะครับจะมี mark ทุกคันจริงหรือไม่นะครับถ้าเป็นปั๊มดิสเบรกแท้นะครับถ้าเป็นปั๊มดิสเบรกแท้นะครับผมบอกได้เลยว่า รถทุกคันนะครับก็จะมี mark บอกระดับน้ำมันเบรกนะครับให้เพื่อนๆสังเกตดูดีๆนะครับเขาก็จะมีขีดบนขีดล่างนั่นแหละนะครับเพื่อนๆนี่นะครับผมจะพยายามซูมให้ดูนะอันนี้เป็นของสปาร์คหนึ่งสามห้านะครับเดี๋ยวซูมให้เบิ่งครับพี่น้องนะครับ เห็นบ่เนาะมุมนี้พี่น้องนะครับมันจะมีขีดอยู่นะครับตรงกลางตาแมวเลยนะครับอ่าตรงกลางตาแมวหรือว่าตรงกลางจุดที่เขาให้เราส่องดูนั่นแหละนะครับเนี่ยเขาจะเขียน low ไว้นะครับ L O W แล้วก็ขีดอยู่ด้านล่างนะครับถ้าน้ำมันเบรกมาถึงระดับนี้เมื่อไหร่ก็นะครับพร้อมที่จะทำการเปลี่ยนผ้าเบรกได้เลยนะครับก็คือผ้าเบรกของเราใกล้จะหมดนั่นเองนะครับเพื่อนๆนี่นะครับมุมนี้เห็นไหมเนาะนะครับทีนี้นะครับถ้าเป็นปั๊มเบรกเทียมนะครับถ้าเป็นปั๊มเบรกเทียมจะไม่มีขีดบอกระดับแล้วล่ะอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะถ้าเป็นปั๊มเบรกเทียมไม่มีขีดบอกระดับเลยดังนั้นให้เพื่อนๆสังเกตเอาเองนะครับว่าถ้าเมื่อไหร่น้ำมันเบรกนะครับลดระดับลงมานะครับต่ำกว่าครึ่งหนึ่งของตาแมวนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับได้ทำการเปลี่ยนถ่ายผ้าเบรกได้เลยนะครับ ครับเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นปั๊มดิสเบรกหน้าหรือว่าปั๊มดิสเบรกหลังนะครับซึ่ง ที่นะครับกระป๋องพักน้ำมันนะครับที่กระป๋องพักน้ำมันเบรกนะครับทั้งเบรกหน้าและก็เบรกหลังนะครับ โดยปกติแล้วก็จะมีขีดบอกระดับบนและก็ระดับล่างเสมอนะครับเพื่อนๆแต่นะครับกระป๋องน้ำมันเบรกตัวนี้เป็นกระป๋องน้ำมันเบรกเกรดท้องตลาดนะครับสำหรับเบรกหลังนะครับหรือว่าใครจะไปแปลงใส่เบรกหน้าก็ได้นะครับสำหรับปั๊มตู้กระจกปั๊มตู้ปลาอะไรของเขานะนะครับของวัยรุ่นนะครับก็นะครับน้ำมันเบรกนะครับถ้าเต็มนะครับถ้าน้ำมันเบรกลดลงมาอยู่ประมาณสิบนะครับห้าถึงสิบเนี่ยก็ถือว่าผ้าเบรกของเราได้หมดแล้วนะครับก็ให้เพื่อนๆไปทำการเปลี่ยนถ่ายอ่า ผ้าเบรกออกนะครับเพื่อนๆ
ทีนี้นะครับคำแนะนำสุดท้ายนะครับเพื่อนๆคำแนะนำสุดท้าย อ่า เมื่อนะครับเราทำการเปลี่ยนถ่ายผ้าเบรกนะครับทุกครั้งนะครับเมื่อเราทำการเปลี่ยนถ่ายผ้าเบรกทุกครั้งเราควรที่จะล้างระบบเบรกไปด้วยไม่ว่าจะเป็นคาลิปเปอร์นะครับลูกสูบเบรกรวมไปจนถึงการล้างเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกนะครับ
ทีนี้นะครับน้ำมันเบรกนะครับผมแนะนำให้เปลี่ยนถ่าย ปีละหนึ่งครั้งนะครับปีละหนึ่งครั้งนะครับหลังผ่านพ้นฤดูฝนไปควรที่จะเปลี่ยนถ่ายนะครับเพราะว่าน้ำมันเบรกเป็นน้ำมันที่อมความชื้นนะครับเพื่อนๆน้ำมันเบรกเป็นน้ำมันที่อมความชื้นมันจะอมไอน้ำนะครับทำให้เบรกของเรานะครับน้ำมันเบรกของเราเสื่อมสภาพกลายเป็นน้ำแล้ว จุดเดือดนะครับมันจะผิดเพี้ยนไปจากสเปคที่เขากำหนดมานะครับดังนั้นนะครับคำแนะนำก็คือทุกๆหนึ่งปีนะครับให้ทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกหลังผ่านพ้นฤดูฝนหรือเต็มที่ไม่อยากให้เกิน สองหมื่น กิโลเมตรเลยนะครับเพื่อนๆซึ่งนะครับเทคนิคนี้สามารถนำไปใช้ได้กับรถยนต์นะครับรถมอเตอร์ไซค์นะครับทั้งปั๊มเบรกแล้วก็ปั๊มคลัตช์นะครับปั๊มคลัตช์ของรถยนต์ก็เหมือนกันครับ ถ้าน้ำมันคลัตช์ลดลงนะครับนั่นหมายความว่าปั๊มคลัตช์รั่วนะครับไม่ปั๊มบนก็ปั๊มล่างนะครับเพื่อนๆอันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับก็ให้ทำการเปลี่ยนถ่ายเหมือนกันเลยนะครับ ทุกๆหนึ่งปีหลังผ่านพ้นฤดูฝนนะครับคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับ